เป็นวันที่พระเจ้าตรัสรู้ ใครอยู่ที่ไหนให้ทำความสงบใจพุทโธอย่าปล่อยวางสติติดแนบกับพุทโธพุทโธนะสิ่งทั้งหลายเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดมากับสิ่งเหล่านี้ อยู่ก็อยู่กับสิ่งนี้ตายก็ตายจากสิ่งเหล่านี้ไปไม่มีอะไรติดตัวนะ บาปกับบุญนั้นติดมีเท่านั้น วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชา วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าด้วยวันปรินิพพานของพระเจ้าด้วย วันประสูติด้วย วันตรัสรู้เนี่ยสำคัญมาก ธรรมะกระจายสอนโลกอยู่ที่จากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ สอนโลกมาเป็นเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปี ถึง ห้าพัน ปีก็หมด นิสัยวาสนาของสัตว์จะหมดไปหมดไปกิเลสจะเหยียบย่ำทำลายเข้าไป คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆจะไม่มีในใจของสัตว์ มีตั้งแต่กิเลสกับฟืนกับไฟเผาไว้ในหัวใจ เกิดใน สมัยนั้นละใครเกิดในสมัยนั้นแล้วเป็นความทุกข์ร้อนมากที่สุดเลย ทุก เวลาที่ไม่มีศาสนา ระหว่างพุทธันดร พุทธันดรคือระหว่างพุทธเจ้านี่อุบัติอุบัติระหว่างกลางเนี่ยทุกข์ร้อนมาก สัตว์เรื่องบาปบุญคุณโทษมาได้แต่สร้างแต่บาปแต่กรรม มีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้กัน นี่พวกเราเกิดมาพอดีพอดีกับศาสนาเกิดกลางของพระพุทธเจ้าพอดีเลย สองพันห้าร้อย เราได้ปฏิบัติ คำสอนของพระพุทธเจ้า ทำสดๆร้อนๆทุกเวลาเวลาใครทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญตลอดไป จะเรียกอากาลิโก ไม่มีการสถานที่เวลาเวลาคือการทำบาปและทำบุญ ทำเมื่อไรเป็นบาปทำอะไรเป็นบุญเท่านั้นแหละ ให้พยายามคัดเลือกบาปออกจากหัวใจ สร้างจากความดีงามเกิดที่ใดจะมีแต่สิ่งที่สมหวังสมหวังพบใดชาติใดพบสิ่งใดที่ใดก็ตามจะมีแต่สิ่งสมหวังสมหวังไม่ทำความกระทบกระเทือนแก่จิตใจสำหรับผู้ได้พบได้เห็น นี่คือผู้สร้างความดีถ้าผู้สร้างตั้งแต่ความชั่วไปที่ไหนเจอตั้งแต่ความเสนียดจันไรเป็นฟืนเป็นไฟกระทบกระเทือนกันตลอด นี่คือคนสร้างความชั่วไปที่ไหนเจอตั้งแต่ ภัย กระทบกระเทือนตลอดเวลากับตัวเอง ให้พากันสร้างความดีงาม ไปที่ไหนจะสงบร่มเย็นนะ วันนี้ก็ไม่พูดอะไรบ้างนะเป็นวันวันพูดในวิสาขบูชาเป็นวันที่พระเจ้าตรัสรู้ ทำนำธรรมมาสั่งสอนโลกให้เราทั้งหลายรู้จักบุญจักบาป บ้าง ก็คือนี่แหละ วันตรัสรู้คือวันนี้แหละ จะให้พากันไปพึ่ปฏิบัติวันนี้ควรจะบำเพ็ญศีลธรรมเข้าสู่ใจให้มากยิ่งกว่างานอื่นใด เพราะงานอื่นเราทำมาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ ไปทราบว่าได้บ้างน้อยเพียงไร บางทีนอนไม่หลับก็มีไปหารายได้มีตั้งแต่รายจบ เผาหัวใจ เลยนอนไม่หลับก็มีเยอะนะ ไปหาความสุขตั้งแต่ตื่นนอนฟาดจะกลับมาถือมือเกยหน้าผากมีตั้งแต่ความทุกข์เผาหัวใจมีเยอะนะ ปัญหาไม่เจอ หาความสุขให้ได้สุขเซ่ หาภาวนาละสุข บังคับลงไปจิตใจมันจะดีจะดีขนาดไหน เอาลงไม่ไม่เหนือทำไปได้ทำเป็นน้ำดับไฟ แสดงเปลกุศล น้ำสาดลงไปเลยเปลวไฟดับดับเย็น นั่นแหละให้พากันจำเอา เราเกิดในท่ามกลางพุทธศาสนาแต่ชีวิตแต่ฟืนแต่ไฟคือกิเลส พาเผาไว้ตลอดเวลาไม่สมควรอย่างยิ่งกับชาวพุทธเรา ขอให้มีพุทโธธัมโมสังโฆเฉพาะวันนี้ให้บำเพ็ญธรรมเข้าสู่ใจใครอยู่ที่ไหนให้ทำความสงบใจพุทโธอย่าปล่อยวางสติติดแนบกับพุทโธพุทโธนะ พากันจำเอา กลายเป็นจะไม่ได้พึ่งอะไรเลยนะ บาปก็ก็เป็นมหาภัย บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตาย เวลาจะเป็นจะตายไปจริงๆแล้วบุญกุศลจะเข้าดูดปุ๊บเลยช่วยทันทีไปได้ บาปถ้าใครสร้างบาปมากเวลาจะตายมันกดลง ลงนรกอเวจีไปเลยทีเดียว ให้พากันระมัดระวังตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วจึงมาระวังไม่ได้นะ ให้ระวังตั้งแต่บัดนี้ลดละสิ่งใดไม่ดีให้ลดออกละออก สิ่งใดที่ดีให้สั่งสมขึ้นมาให้ดีงาม สิ่งทั้งหลายเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิดมากับสิ่งเหล่านี้ อยู่ก็อยู่กับสิ่งนี้ตายก็ตายจากสิ่งเหล่านี้ไปไม่มีอะไรติดตัวนะ บาปกับบุญนั้นติดปีเท่านั้น ใครสร้างบาปไว้บาปก็ติดตัวไปเป็นภัยไปที่ไหนเป็นมหาภัยติดตัวไปตลอดผู้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นมหาคุณติดใจไปตลอดจนถึงมรรคผลนิพพานนี่คือสร้างมหาคุณเข้าแก่ใจพระเจ้าว่าละวันนี้พ้นได้เพียงเท่านี้ละเหนื่อยมากแล้วเอาไม่ต้องเอวังพอไม่ตั้งนะโมพอ เอาละพอ